ครับ สวัสดีครับ พบกับ เอ ดี ครับเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็พามาดูแปลงข้าวโพด นะครับของเสียกิจเนาะเสียกิจนะครับอาอยู่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเคยเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นแปลงดีครับเก้าสองห้าเก้านะครับเช่นเคยนะครับ เราก็จะติดตามดูแปลงนะครับในตัวสายพันธุ์ใหม่ นะครับดีครับเก้าสองห้าเก้าโซนในอำเภอเมือง นะครับที่มีการ หยอดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ละแปลงถือว่าสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ของเสียกิจนะครับนะครับก็เรื่องระยะ นะครับก็ถือว่า เหมาะสมนะครับเหมาะสมมากนะครับเรื่อง ความงอกของดีครับเก้าสองห้าเก้าก็ถือว่า ไม่แพ้ใครนะครับ ในสายพันธุ์ข้าวโพดนะครับที่ ถือว่างอกดีนะครับงอกดีนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าระยะการปลูกของแปลงนี้ ยังคงเป๊ะตามที่เราแนะนำหรือเปล่า อ่ะโอเคครับเราก็มาดูระยะการปลูกของแปลงนี้เช่นเคยนะครับว่าระยะ การปลูก ร่องนะครับระหว่างร่องนะครับที่เราแนะนำกันในตัวดีคาร์บเก้าสองห้าเก้า คือเจ็ดสิบเซนนะครับระยะต้นนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนเรามาดูกันว่าแปลงนี้ ยังคงรักษาระยะการหยอดตามที่เราแนะนำกันหรือเปล่า นะครับมาดูกันโอเคครับอ่ะ โอเคนี่ครับผม ระยะแถวนะครับของแปลงนี้ อ่าดูกันนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเซนโอเคครับถือว่าเป๊ะนะครับเป๊ะ นะครับมาดูระยะ ของต้นนะครับระยะต้น นะครับที่เราแนะนำกันอยู่ที่ สิบแปดเซนถึงยี่สิบเซนเนาะนะครับ ว่าเป๊ะกันเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับอ่า อันนี้นะครับอันนี้ กี่เซนครับ สิบแปดเซนครับโอเคครับถือว่าระยะ เป๊ะครับนะครับเป๊ะ นะครับสิบแปดเซนนะครับ มาดูนะครับเพราะว่าเครื่องหยอดเราต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีอาจจะลงสองเม็ดคู่บ้างนะครับไม่ว่ากันนะครับอาจจะมีบ้างอ่า มาดู สอง อ่าแถวนี้ ยี่สิบเซนครับ แต่อาจจะมีอ่าเม็ดลงคู่กัน นะครับสองต้นหนึ่งต้น นะครับถือว่าเป็นอัตราที่เรารับได้ เนาะอันนี้ยี่สิบเซนเนาะ นะครับยี่สิบเซนอ่าสิบแปดถึงยี่สิบเซนถือว่าเป๊ะ นะครับแปลงนี้ของเสียกิจเนาะ นะครับเป็นทั้งชาวไร่ด้วยแล้วก็เป็นเท่าแก่ ปล่อยพันธุ์ข้าวโพดให้กับลูกไร่นะครับ โซน อำเภอเมืองเนาะนะครับ เสียกิจของเรานะครับ ปีนี้เอามาปลูกเองเลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกไร่นะครับ ว่าสายพันธุ์ดีคาร์บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่สุดฮอตนะครับในตลาดก็คือดีคาร์บเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็ยังเป็นพันธุ์ที่ขายดี นะครับ แต่เศรษฐกิจบอกว่า ตัวนี้ต้องเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ดีคาร์บเก้าสองห้าเก้านะครับเศรษฐกิจลองเองเลย นะครับเพราะทางบริษัทแนะนำว่า ดินดำดินแดง ดินเหนียว ตัวนี้เหมาะนะครับเศรษฐกิจเลยจัดให้นะครับ แปลงนี้ก็ต้องขอบคุณทางเศรษฐกิจเนาะที่ให้เรามา ถ่าย ในแปลงนะครับ งอกดีครับงอกดีถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ อยากให้เกษตรกรนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเรื่องผลผลิตกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับฝนฟ้าดีใส่ปุ๋ยดีนะครับดีครับเก้าสองห้าเก้า ผลผลิต มาดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกษตรกรที่ กำลังหาพันธุ์เนาะนะครับที่ราบนะครับในพื้นที่ราบนะครับ เชิงเขาก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ใช้ได้นะครับ เชิงเขา นะครับ เก็บเกี่ยวสดนะครับอยู่ที่ร้อยสิบวันเนาะร้อยสิบวันเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ นับตั้งแต่วันงอก นะครับ งอกปุ๊บนับไปเลยครับร้อยสิบวันนัดรถเกี่ยวรอได้เลย นะครับอ่าส่วนใครอยากจะเกี่ยวหมาดๆสักหน่อยให้ความชื้นลดลงต่ำกว่าสามสิบเนาะ เอแนะนำอยู่ในช่วงร้อยยี่สิบวันนะครับ เป็นต้นไป เนาะแต่ถ้าเราอยากเอาน้ำหนัก นะครับร้อยสิบวันจัด ไปเลยครับ อ่าโอเคครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ